บริษัท SpaceX ได้แถลงความสำเร็จของการส่งดาวเทียม Starlink นะครับเที่ยวที่ สามร้อย ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศของโลกได้สำเร็จแล้ว เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ บริษัท SpaceX ได้แถลงความสำเร็จนะครับว่าตอนนี้เขาได้ใช้ยานขนส่งอวกาศ Falcon ไนน์ นะครับ ขนส่งดาวเทียม Starlink ล็อตล่าสุดซึ่งเป็นเที่ยวที่ สามร้อย แล้วนะครับล็อตล่าสุดนี้ส่งขึ้นไปไม่เยอะส่งขึ้นไปแค่ ยี่สิบสาม ดวงนะครับโดยปกติที่ผมเคยอ่านข่าวเจอเนี่ยเขาบอกว่า SpaceX เนี่ยนะครับถ้ามีภารกิจขึ้นไปบนอวกาศด้วยยาน Falcon เนี่ยนะฮะถ้ามีพื้นที่เหลือหรือมีโหลดเหลือเขาจะใส่ดาวเทียม Starlink ของเขาเข้าไปด้วยแล้วก็ปล่อยไปด้วยเลยถือว่าเป็นการใช้จรวดเที่ยวนั้นคุ้มค่ามากๆนะครับเที่ยวหนึ่งอาจจะได้ห้าสิบดวงเจ็ดสิบดวงปล่อยของตัวเองด้วยปล่อยของลูกค้าด้วยกับผสมผสมกันไปนะฮะหารต้นทุนแล้วก็จะได้เฉลี่ยถูกลงนะครับเพิ่งรู้นะครับว่าจากการที่เขาแถลงข่าวในวันนี้ว่าตั้งแต่วันแรกที่ปล่อย Starlink มาจนถึงวันนี้นะครับเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นไปทั้งหมดสามร้อยเที่ยวแล้ว นะฮะบนท้องฟ้าในโลกเรานี้นะครับตอนชั้นบรรยากาศในโลกเราตอนนี้เนี่ยอุดมไปด้วยดาวเทียมของ Starlink นะครับคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าสามร้อยเที่ยวเนี่ยเขาเอา Starlink ขึ้นไปทั้งหมดตอนนี้กี่ดวง บริษัท SpaceX ตอนนี้มีดาวเทียม Starlink ลอยอยู่รอบโลกเราตอนนี้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ดวงครับ โอ้ถ้าคุณ ในเมืองนอกเนี่ยเขาบอกว่ามีกิจกรรมใหม่นะของคนที่ชอบดูดาวหรือว่าถ่ายภาพท้องฟ้าตอนกลางคืน คือการถ่ายหมู่ดาวเทียม Starlink มันจะสะท้อนแสงระยิบระยับแล้วอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าอยู่ห่างกันน่ะอยู่ในอยู่ในคือมันจะเรียงตัวกันสวยมากอ่ะ เรียงกันเป็นแพรๆไม่ได้อยู่ชิดกันน่ะอยู่ในระยะห่างที่เหมาะสมกันแล้วก็ถ่ายขึ้นไปเนี่ยเวลามันจังหวะมันสะท้อนแสงดวงอาทิตย์นะครับมันก็จะเป็นจุดสีเงินเงินสว่างขึ้นมาโอ้โหนี่เป็นกิจกรรมใหม่เลยนะฮะเพราะว่ามันมีเยอะรอบโลกเราเนี่ยมีถึง ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ดวงนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับอีกหน่อยเนี่ย ถามว่าใครเป็นเจ้าแห่งน่านฟ้าบนชั้นบรรยากาศโลกเราไปจนถึงอวกาศต้องพูดเลยว่าเป็นของอีลอน มัสก์นะครับและก็ SpaceX นะครับดาวเทียมเยอะขนาดนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่งการให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมได้เลยแล้วเดี๋ยว Starlink ก็กำลังจะตรวจกสทช.ในบ้านเรานะตอนนี้ test อยู่ที่มอนะครับแล้วเดี๋ยวตรวจผ่านเมื่อไหร่เราก็จะได้ใช้กันถึงตอนนั้นเนี่ยโอ้โหโครงข่ายโยงใยกันเนี่ย ห้าพัน กว่าดวงนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับผมอ่านอีกข่าวหนึ่งรวมไปด้วยเลยนะครับ ในแต่ละดวงของดาวเทียม Starlink นี้นะครับ มีความสามารถในการหลบหลีกด้วยนี่นะฮะเพราะว่าดาวเทียมที่ลอยอยู่คือถ้าผมจำไม่ผิด Starlink นี่จะลอยอยู่เหนือพื้นโลกประมาณหกร้อยกิโลเมตร แล้วบริเวณนั้นเนี่ยมันจะเป็นบริเวณที่มีขยะอวกาศบินเข้ามา มันอาจจะวิ่งมาชนดาวเทียมแล้วก็สร้างความเสียหายได้เพราะฉะนั้นดาวเทียมของ Starlink เนี่ยจึงจะต้องมีชุดขับเคลื่อนหรือมีจรวดขับดันเพื่อที่จะเปลี่ยนเส้นทางได้แล้วเผลอๆมันมีเรดาร์ด้วยป่ะมันรู้ได้ไงว่าจะมีอะไรมาชนมัน <laughs> โอ้แสดงว่ามันมีเรดาร์ด้วยมันสามารถหลบหลีกขยะอวกาศครับพวกเศษเสี้ยวหรือว่าพวกซากก้อนหินแอสเตอรอยด์ก้อนน้ำแข็งเล็กๆอะไรเงี้ยที่หลุดลอดเข้ามานะครับ สามารถหลบได้ด้วยเพราะมีจรวดขับดันนะครับมีรายงานของ หน่วยงานในสหรัฐนะครับเขาบอกว่าช่วงหกเดือนที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้ว่า SpaceX เนี่ยจะมีดาวเทียมมากขึ้นมากขึ้นตลอดเวลา แต่สถิติในการหลบหลีกเนี่ยนะฮะกลับน้อยลง เหมือนกับการ set up ตำแหน่งตอนนี้นะครับอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าเขาหลบหลีกกันมากน้อยแค่ไหน หกเดือนที่ผ่านมานะครับ ดาวเทียม SpaceX ทุกลำรวมกัน มีการปรับวงโคจรเพื่อหลบหลีกการชนถึง สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบ ครั้ง เรียกว่าเพื่อลดการเสียหายของดาวเทียมที่จะถูกชนจากขยะอวกาศแล้วก็ทำให้ดาวเทียมสามารถยังทำงานต่อไปได้นะครับแต่หกเดือนที่ผ่านมานี่โอ้โหถือว่ายอดมันน้อยลงมากๆจากเคย สองหมื่น กว่าตอนนี้ลดลงไปเป็นพันครั้งนะครับมันน่าคิดนะครับว่าถ้าดาวเทียมของ Starlink เนี่ยจะต้องหลบหลีกสิ่งกีดขวางหรือสิ่งที่จะมาลอยมาชนมันบ่อยๆมันจะส่งผลต่ออายุของดาวเทียม คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าดาวเทียมหมดอายุไหมฮะ ดาวเทียมหมดอายุในความเข้าใจของเราทั่วๆไปเนาะเราก็จะคิดว่าเออดาวเทียมมันเป็นวัสดุที่แบบว่าเป็นโลหะเป็นอลูมิเนียมเป็นพลาสติกอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นแผงโซลาร์เซลล์ มันลอยอยู่บนชั้นอวกาศนานๆมันอาจจะโดนรังสีคอสมิกอะไรเงี้ยเข้ามาเล่นงานทำให้วัสดุมันเสื่อมคุณภาพแล้วมันก็ไม่สามารถทำงานได้ต่อไปนะเพราะดาวเทียมส่วนใหญ่มีพลังงานไฟฟ้าใช้อยู่แล้วเป็นโซล่าใช่ไหมครับรับแสงโซล่ามาแล้วก็เก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับแต่จริงๆแล้วคำว่าดาวเทียมหมดอายุเนี่ยมันคือจรวดขับดันที่จะทำให้มันแต่งตำแหน่งได้ เพราะดาวเทียมลอยอยู่รอบโลกนี่นะครับเป็นพวกดาวเทียมวงโคจรต่ำเนี่ยวันหนึ่งจะหมุนรอบโลกประมาณ สี่ถึงหก รอบนะครับซึ่งเขาจะต้องมีจรวดเล็กๆติดไว้ในตัวเพื่อที่จะแต่งตำแหน่งตัวเองหรือรักษาวงโคจรให้อยู่กับที่ได้ ถ้าดาวเทียมของ Starlink ต้องมีจรวดเอาไว้หลบหลีกการชนด้วย การใช้จรวดบ่อยๆนะฮะปีหนึ่งเนี่ยรวมๆกันแล้ว สองหมื่น กว่าครั้งเนี่ย ก็จะทำให้เชื้อเพลิงมันหมดเร็วขึ้นพอหมดเร็วขึ้น ดาวเทียมดวงนั้นก็จะหมดอายุเร็วขึ้น คำว่าหมดอายุคือมันยังทำงานได้อยู่นะแต่มันรักษาวงโคจรไม่ได้แล้ว แล้วพอมันคาดเคลื่อนไปนิดนึงเนี่ยมันลอยออกจากตำแหน่งมันไป มันอาจจะหลุด ลอยขึ้นไปบนอวกาศซึ่งยากมากเพราะว่าระดับหกร้อยกิโลเมตรเนี่ยน่าจะตกลงบนโลกมากกว่าถ้าปักหัวลงแล้วตกบนโลกนะฮะระยะหกร้อยนั้นก็จะถูก ความร้อนแผดเผาแล้วก็สลายหายไป ดาวเทียมที่หมดอายุก็คือไม่สามารถแต่งตำแหน่งได้แล้วแล้วก็ต้องเสียวงโคจรจนกระทั่งถูกทำลายไปนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแสดงว่าโอ้โหถ้ายิ่ง Starlink หลบหลีกได้มากเท่าไหร่มันยิ่งหมดอายุเร็ว อย่างนี้ภารกิจการส่งขึ้นลงของ SpaceX เนี่ยก็ไม่หยุดไม่หย่อนนะมีอยู่ ห้าพัน กว่าดวงเดี๋ยวเกิดปีนี้เจ๊งไปหรือพังไปสักพันดวงก็ต้องส่งขึ้นไปใหม่อีกเรื่อยๆโอ้โหเป็นต้นทุนแบบมหาศาลจริงๆเลยนะครับ
ล้ำหน้าโชว์